ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
เปิดเผยภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปหรือ Long Acting Antibody หรือว่า LAAB ป้องกันโควิด -19 สำหรับผู้ป่วยภูมิคุ้มกันต่ำนะคะเรียกว่านำร่องฉีดที่สถาบันบำราศนราดูรเมื่อวานนี้เป็นวันแรก
อืม ครับ
นะคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่สถาบันบำราศนราดูรที่จังหวัดนนทบุรี
อืม
ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูลท่านก็เป็นประธานการจัดนำร่องฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปหรือว่าที่เรียกว่า Long Acting Antibody หรือว่า LAAB ในการป้องกันโควิด -19 สำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องระบบภูมิคุ้มกันเป็นวันแรกนะคะ
เมื่อวานนี้เอง
ใช่โดยมีนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขและนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคเข้าร่วมด้วยรองนายกอนุทินท่านบอกนะคะว่าประเทศไทยมีจำนวนผู้ป่วยที่มีภาวะภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำจำนวนกว่า
ครับ
500,000 รายค่ะขณะนี้ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปหรือว่า Long Acting Antibody หรือว่า LAAB ในการป้องกันโควิด -19 สำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องระบบภูมิคุ้มกันล็อตแรกเนี่ย 7,000 โดสเข้าถึงประเทศไทยแล้ว
ครับผม
เข้ามาเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมาจากที่สั่งซื้อไป 250,000 โดสนะคะซึ่งที่เหลือก็จะทยอยจัดส่งเข้ามาจนครบภายในปีนี้สำหรับล็อตแรกค่ะท่านบอกว่าจะกระจายไปทั่วประเทศเลยนะคะไปจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยเพื่อฉีดให้กับผู้ป่วยไตวายเรื้อรังที่ได้รับการฟอกไตผู้ที่ได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะหรือไขกระดูกที่ได้รับยากดภูมิตามข้อมูลผู้ป่วยที่มีการรวบรวมจัดส่งเข้ามานะคะซึ่งแต่ละจังหวัดจะดำเนินการกระจายต่อไปยังโรงพยาบาลต่างๆให้สามารถเข้ารับบริการได้สะดวกที่สุดท่านยืนยันนะคะว่าบุคลากรทางการแพทย์มีความพร้อมในการใช้ภูมิคุ้มกันตามข้อบ่งชี้เนื่องจากว่าได้รับการอบรมทำความเข้าใจให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วแล้วก็ได้ขอความร่วมมือจากบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทุกท่านให้บริหารจัดการการฉีดนะคะการฉีด Long Acting Antibody หรือว่า LAAB
ครับ
โดยพิจารณาการฉีดให้เป็นไปตามความเสมอภาคประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนนะคะรวมถึงสังเกตอาการหลังจากได้รับ LAAB ตามมาตรฐานด้วยค่ะ
ครับผมและเมื่อวานนี้ก็เป็นการนำร่องนะครับในการฉีดให้กับผู้ป่วยไตวายเรื้อรังเป็นวันแรกด้วยนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจ
ค่ะ
โดยภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปหรือ LAAB ที่น้องน้อยได้กล่าวไปนั้นนะครับจะมีแอนติบอดี2ชนิดบรรจุ2ขวด
ค่ะ อืม
โดยจะฉีดเข้าไปที่สะโพกของผู้ป่วยพร้อมกันทั้ง2ข้างก็คือเตรียมสะโพกไว้เลย2ข้างนะฮะฉีด2 ข้างเลยนะครับซึ่งการฉีด1ครั้งเนี่ยจะมีประสิทธิผลในการป้องกันโรคโควิด
ค่ะ
-19 จะอยู่ได้ประมาณ6เดือนนะครับแล้วก็ยืนยันว่าภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปหรือ LAAB นี้นะครับมีความปลอดภัยและจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้ออาการรุนแรงและก็การเสียชีวิตให้แก่ผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันได้นะครับโดยกลุ่มเป้าหมายสามารถติดต่อเข้ารับการฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปนะฮะได้ที่สถานพยาบาลตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหรือกรุงเทพมหานครกำหนดเอาไว้ตั้งแต่วันที่1สิงหาคมเป็นต้นไป
ค่ะ
นอกจากนี้บริษัทผู้ผลิตอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลนะครับเพื่อขึ้นทะเบียนของต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เนี่ยในการนำมาใช้ในการรักษาต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปนะขอย้ำว่าขอให้เข้ามารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นตามกำหนดนะฮะโดยสามารถฉีดได้ทุก 3-4 เดือนเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้สามารถต่อสู้กับเชื้อโควิด -19 ได้เนื่องจากขณะนี้ส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์ BA.4 และก็ BA.5 ซึ่งจากการศึกษาของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็พบว่าไวรัสชนิดนี้หลบภูมิคุ้มกันได้ดีกว่าสายพันธุ์ BA.2 อันนี้คือสิ่งที่น่ากังวลแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
จึงยังต้องมาฉีดวัคซีนร่วมกับการเข้มข้นกับมาตรการที่จะต้องป้องกันต่อไปนั่นก็คือเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยและที่สำคัญคือตรวจ ATK ด้วยนะครับเมื่อมีอาการหรือสงสัยว่าจะมีความเสี่ยงเกิดขึ้นกับตนเองส่วนทางด้านนายแพทย์เกียรติภูมิท่านก็ได้กล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีนโยบายในการให้วัคซีนโควิด -19 เพื่อลดความรุนแรงและการเสียชีวิตของโรคโควิด -19 เริ่มให้บริการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
โดยกว่าโอ้โห1 ปี 5 เดือนโอ้โหนี่มองเกือบจะไม่เห็นละ1 ปี 5 เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขได้เร่งให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 แก่พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายขณะนี้นะครับฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า141 ล้านโดสแล้วนะครับแต่ก็มีประชาชนบางกลุ่มที่มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยนะฮะทำให้ร่างกายไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนเช่นกลุ่มผู้ป่วยฟอกไตกลุ่มผู้ป่วยเปลี่ยนถ่ายอวัยวะ
ค่ะ
ปลูกถ่ายไขกระดูกหรือกลุ่มภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับส่งผลให้มีความเสี่ยงต่อการป่วยหนักและก็เสียชีวิตหากติดเชื้อโควิด -19 จึงได้จัดหาแอนติบอดีออกฤทธิ์ระยะยาวนะครับก็คือภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปหรือ LAAB นะครับเพื่อนำมาฉีดก่อนการสัมผัสโรคโควิด -19 เนี่ยให้กับกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวขณะนี้อยู่ในระหว่างการจัดส่งภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปนะครับลงสู่ทุกพื้นที่เพื่อให้บริการแก่พี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงด้วยครับ
ค่ะ